คุณจำได้หรือไม่ว่าประโยคที่คุณเนี่ยเป็นประโยคสำคัญในการขอเขาเป็นแฟนเนี่ยคือประโยคอะไร
เป็นแฟนกันไหมอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ประโยคสำคัญที่ขอเป็นแฟนนั่นก็คือพี่ปล่อยหนูไปไม่ได้
โอ้โห
เฮ้ยถามจริงๆนะดูแบบรักกันพี่ขาดหนูไม่ได้จริงๆคบกันปีหนึ่งมึงไล่เขาออกจากบ้านทำไมวะ
แต่พอมาอยู่กับเราแล้วอ่ะแล้วก็เหมือนว่าเขาอยากจะดูแลผมแต่มันเริ่มไม่ใช่ตัวตนเขาอ่ะ
ไอ้ระหว่างนั้นนะเรามีท้อไหม
มีค่ะมีแน่นอนเนี่ยจะร้องไห้ไง
กับตัวเองอีกเราเรา
ช่วงแรกๆเหมือนกับเขาแบบยังตะขิดตะขวงใจอยู่ว่าทำไมพี่อาร์มทำแบบนี้ไม่เคยเจอว่าผมอะพูดจาแบบนี้แล้วก็ให้ออกให้ออกไปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อาร์มก็เป็นคนที่แบบเซนซิทีฟเรื่องครอบครัวได้ข่าวว่าร้องไห้เพราะดูคลิปที่
ที่ซื้อบ้าน
ที่ผมซื้อบ้าน
ใช่ใช่ใช่
ถามเฟิร์นเดี๋ยวนั่งดูอย่างเงี้ยผมก็
ใช่พี่อาร์มร้องไห้เลยใช่ต่อหน้า
จริงเหรอ
เราอยากไงพี่
เลย
อยากมีคนที่มองเห็นความสำเร็จของเราในวันนี้
ใช่อยาก เอ้ยโอเคครับสุดปอกสวัสดีครับวันนี้ความฝันของเราบอกไว้เลย้ว่าแทบจะทำสำเร็จแล้วแต่ขนาดมันเล็กกว่านิดนึงข้างหลังของผมนี้เขาเรียกว่ากระด้งอะไรอะไรนะอะไรนะ
เย โคลอสเซียม
โคลอสเซียมครับทุกคนเราได้มาถึงแล้วอ่ะเราก็ได้มาถึงแล้วนะครับผมบอกไว้เลยว่าเป็นความสุขของพวกเราอยากมาเดินเดินทางทั่วโลกนะแล้วเดี๋ยวเราเพิ่งซื้อตั๋วกันไปเดี๋ยวเราไปต่างประเทศกันต่อไปอีกประเทศหนึ่ง
เย้ ใช่ ไปดิ
โอเคดูปารีสกันครับ
ไป
โอเคครับมาถึงแล้วนี่คือหอไอเฟลคนอยากจะมามากนะครับทุกคน
เย้ ใช่
เราก็พี่ก็พามาแล้วจริงๆกันได้บัตรฟรีมาแต่ว่าให้บัตรมาก็นี่ได้คือมาหอไอเฟลแล้วจะบอกว่าหอไอเฟลนี่ครับผมเขาสร้างมาเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งไป search Google ดูเองนะครับ
เฮ้ยแต่ว่ามีอีกที่หนึ่งนะที่พี่อาร์มชอบมาก
ไอ้เหี้ยเหรอ จะไปกันเหรอนี่พี่ jet lag แล้วเนี่ยพี่ง่วงนะเนี่ยพี่ง่วงมากเลยเที่ยงเที่ยงพี่ง่วงนะเนี่ย
อียิปต์
เฮ้ยไปอียิปต์
ไปอียิปต์
ไปโบอียิปต์กันครับเอา และนี่ก็คือมหาพีระมิดโบรา
เย
ณนะครับผมตั้งอยู่ที่เมืองกีซ่านะครับผมผมชอบมากผมเลยอยากจะมาตั้ง่นานแล้วนะครับอยากจะขี่อูฐมาดูนะครับผมเฮ้ยนักท่องเที่ยวผมมีนักท่องเที่ยวมาเราไปสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวกันว่าเขามาที่นี่ได้อย่างไรชอบที่นี่เพราะว่าอะไรนะครับฮัลโหลฮัลโหล
้ ใช
you see me
Yeah.
อ่า I'm right stand what is it you not favorite me
It's
นี่อะไรกันมาเถอะมาดิ
sorry, sorry,
Yeah. เอ้ยไฟไฟมึงอะไฟกอดกูด้วยดิก็เจอกันกอดกันด้วยดิ
เฮียโควิด
มึงยังกอดเมียกูเลย
เขาปลอดเชื้อ
ยิบหาย
อ่ะแนะนำอย่างเป็นทางการนะ
Yeah
นี่คืออาร์ม เอ โอ Story
เย้สวัสดีครับ
นี่คือเฟิร์น เอ โอ Story
อืม
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Dream World นะครับผมเดี๋ยวเราไปหาที่แบบว่านั่งคุยนั่งจิบน้ำจิบอะไรกันนิดนึงดีกว่า
โอเค
ได้พี่
โอเคเอ๊ะไหนปิดรายการสอนปิดแบบเปลี่ยนแบบ เอ โอ อะทำยังไงทำยังไงทำยังไง
โอเคโอเคโอเค พูดไปพูดไป
ก็ซิบอก
ก็เดี๋ยวเราจะ
ก็เดี๋ยวเรานะครับ
ไป
ไป
ที่อื่นต่อ
ที่อื่นต่อ
นั่งคุยกัน
นั่งคุยกัน
ปิดกล้องซะ
ปิดกล้องซะ
เอามือมึงปิดกล้องซะ
เอามือไปปิดกล้องซะ
มือของมึงอะปิดกล้องซะ
มือของมึงไปปิดกล้องซะ
ไอ้เหี้ยมือมึงเนี่ยแปะเข้าไป
มือมึงอะแปะเข้าไปสิ
โอ้พระเจ้ากูอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
โอ้พระเจ้า ยอกอ่ะไปเลย เริ่มเลยไหม
อ่ะได้เลยพี่อ่า
จริงหรือไม่ครับคุณสองคนเจอกันเนี่ยครั้งแรกในวันที่ สิบสอง มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
โอ้โห
โอ้โห
โดยที่คุณ
โอ้โห
ตามน้องเฟิร์นไปเจอที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งย่านรังสิตซึ่งเขาเนี่ยอยู่กับเพื่อนคุณยังตามเข้าไปจริงหรือไม่ครับ
จริงครับผมจริงจริงน้องเฟิร์นทักหาผมก่อน แต่จริงๆตอนนั้นจัดงานโอฮาน่า Fest เออโอฮาน่า
เออ
Music Festival
อืม
แล้วผมก็ไปดีดกีตาร์ข้างบนแล้วลื่นทีนี้ลื่นปึ้งเขาทักมา
แล้ว
direct ไอ จี มา
เป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้ว
ใช่ก็แบบทักเข้าไปว่าเอ้ยพี่เจ็บไหมอะไรเงี้ยปกติ
เคยดูแบบบุฟเฟ่อะไรไม่เคยดูเคยดูมั้ย
รู้จักพี่บอลก่อนโอฮาน่าอีก
ใช่
รู้จักพี่บอลก่อนด้วย
เออ
ไอ้เฮียนี่มันร้าย
ไม่บอลด้วย
คิดอะไรทำไมถึงทักไปเป็นแฟนคลับคนหนึ่ง
ใช่ค่ะปกติแล้วก็ไม่ได้คิดว่าพี่เขาจะอ่านหรือว่าจะมาตอบอะไรอย่างนี้แต่สุดท้ายเขาก็ตอบหนูมา
โดยรวมตอนนั้นมีประมาณเกือบยี่สิบคนพี่ทักมาแบบว่าเพราะมันตลกไงมันลื่น่แล้วกันเนี้ยคนทักมาเออเป็นไง
ใช
มันก็ฮา
บ้างคะ
ทักเยอะใช
กันหมดอะ
สาวๆเต็มเลย
่
เหรอ
ผมมาคัดเลือกดี
ไอ อันนี้คืออยู่ในหนึ่งในนั้น
ได้ ใช่หนึ่งในนั้น
ที่ทักมา
ใช่ทีนี้ผมก็ดูเลือกเลือกเลือกไป
เลือกไป
ก็มาเจอคนนี้เขาไปส่องในจีเขา
เข้าไปเลย
โอ้โหตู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 เต้น
แล้วมึงนะมึงไม่ดูหน้าไม่ดูอะไรเขาเลยมึงไปดูตูดเขาเลย
ด้านรูตั้งแต่โป๊ะโป๊ะเปยโป๊ะโอ้ย
โปโปเปย โปโปเปย
ใจเย็น
โปรไฟล์
โปรไฟล์เห็นหน้าแล้ว
ไอเวมาโปเปย
เห็นหน้าแล้วคัดมาแล้วก็เลยดูแบบว่าชีวิตเขาเขาเป็นยังไงเขาเป็นนักเต้นอะไรอย่างงี้ twerk อย่างงี้
อ่า เฮ้ย
ๆใช
พี่ขอดูเป็นบุญตาหน่อยได้ไหมว่าไอการ
่
twerk อะปรบมือ
เออ
เป็นยังไง
ได้
เออ
ไอบอลก็อย่างเงี้ยไอ้เงี้ยกูเต้นบนเรือด้วยไอ้เหี้ย
มา
อันนี้เดียวเนาะ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เออ
เฮ้เฮ้เฮ้
อะตุ่มตุ่ม อะตุ่มตุ่ม
เฮ้เฮ้โอ
อะตุ่มตุ่ม
แค่นี้พอค่ะ
แล้วกู้ใส่ตาอินเดียมาเลย
เราก็เลยส่องเขาเสร็จปุ๊บถูกใจ
ดูไหมเลยนะไม่ใช่ไม่ใช่นะวันนั้นเลยนะเออ story เขาอะเขาไปอยู่ไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแบบแอบดูเขาตลอดทุกวันทุกวันและทีนี้วันนั้นน่ะเขาไปร้านเหล้ากับเพื่อนทำไมเราถึงต้องตามไปนัดกันไหม
ได้ได้ อ่า ได้ ไม่ได้นัด รู้ว่าเขาร้านนี้เฮ้ยเฮียใกล้นี่ว่าของหนึ่งเขาไปร้านเหล้าแถวมองเทพอ่ะ
เราอยู่ไหน
ใช่
ก็ไม่ได้ใกล้นะ
สิบห้าที
ถ้าตอนนั้นน้องอยู่แถวๆบางปะอินมึงก็บอกว่าใกล้ บอกไหมพิมพ์บอกไหม
บอก
บอกจะไปหานะ
คือด้วยความที่แบบว่าเออใช่ใช่หนูแบบคุยหนูเป็นคนอัปเดตว่าแบบเออวันนี้แบบมาดื่มกับเพื่อนตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนางก็แบบว่าขอตามมา
อืม อืม
คืออัปเดตใน ไอ จี Story ของเรา
ใช่ใช่ใช่
หรือว่าเราอัปเดตกับเขาด้วย
ใช่ อัปเดตกับเขา
ทำไมต้องอัปเดตกับเขาณตอนนั้นคืออะไรมันคือแฟนคลับทำไมต้องอัปเดต
เหมือนตอนนั้นเขาขอไลน์มาแล้ว
นะ
<laughs> นี่ก็จำไม่ได้หรอก
ที่ที่ไม่ได้จำเพราะว่ากูขอเยอะมากก็คือเราตอดไปเลย
เอาแล้วบันไลไส้แล้ว
ป้งป้งป้ง
มึงเคลียร์ดีๆนะมึงพูดดีๆนะ
พูดจริงอันนี้พูดความจริงหมดเลย
ใช่ใช่เพราะตอนนั้นยังไม่ได้แบบนี่
แบเลย
ยังไม่ได้คบ
ไง
ยังไม่ครบ่แบ
ใช ค่ะ
เป็นแค่คนแบบเตาะกัน
แบ
คุย
ตามไปแล้วยังไงต่อ
ไปเลยครับชวนไอ้ดิวไปด้วย
ต้องมีเพื่อนต้องมี backup
ใช่ ฮาเล่สองคัน
ลั่นซอยรังสิตภิรมย์
ใช่ค่ะ
รุ่มจอดปุ๊บคนหันมามองโป๊ะ
ทุกคนที่เห็น รถฮาร์เลย์เข้ามาในซอยพูดอยู่คำเดียวพร้อมกันเลย
เออ รำคาญ เสียงดัง
คือก็มาหาตั้งใจมาหาเฟิร์นเลย
ก็ไปก็ไป ใช่ก็มีอะไรวันนั้นก็จบไป
อุ้ยทำไมจบอ่ะ
ไม่ใช่จะจะเท้าความก่อนว่า
ทำไมจบวะ
ผมไม่ได้ไปหาเขาคนเดียว
มีอีกเหรอ
ก็คนที่คนผมคุยอะแหละ
อยู่ในซอยรังสิตภิรมย์ทั้งหมดเลย
เราอยากจะไปเจอหน้าทุกๆคนไม่ใช่วันอื่นวันอื่นทดลองอะทดลองดูหน้าตาทดลองดูสัมผัสตัวจริงๆว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือเราชอบใครเราก็สัมภาษณ์เขาไงแบบว่าไปเรื่องไปเจอตัวจริงไปคุยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนอะไรกัน
เออ เออ อืม
ก็คุยดูอะไรนี่ไปอันไหน
คุณไม่ได้ไปนั่งร่วมโต๊ะ
ร่วมดิ
นั่งร่วมเลย
ก็จบคืนเลยจบปาร์ตี้นั้นเลยวันนึงไปคนนึงวันนึงไปคนนึง
หลังจากนั้นผ่านไปคุณหายไปประมาณเกือบอาทิตย์และวันที่ สิบเจ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณได้กลับมาคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งและเป็นครั้งแรกที่คุณบอกกับน้องเฟิร์นว่า คิดถึงนะ ทำไม
ผมไปถ่ายงานโอฮาน่าที่
ไปเคลียร์กับอีกเจ็ดคน
<laughs> เรามาตกผลึกแล้วกรองดูแล้วว่าคนนี้แหละใช่ก็เลยวันนั้น
อ่า ไปลองอะไรมาก่อน
ลองคุยลองไอ้นี่กัน <laughs> ลองคุยนี่แหละ
เออ
ก็ถือว่าไปถ่ายงานโอฮาน่าไปถ่ายงานที่เกาะล้านครับผมแล้วก็นอนกินเหล้ากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกดิวดิวคิดถึงน้องเฟิร์นไหม
อืม นี่เอาอ่ะ
ในแปดคนเนี้ยคนเนี้ยกูคิดถึงสุดแล้วไอ้เหี้ยเออก็เลยทักไปคิดถึงนะ
นี่คิดถึง
เขาวิดีโอคอลมาหาหนูเลย
เออ video call video call
เหรอวิดีโอ คอล
ใช่
ยังไงเขาวิดีโอคอลมายังไงตัดมาเป็น
ก็
part ของเรา
เออ
เขาวิดีโอคอลมาแล้วก็ถามก็คุยว่าทำอะไรอยู่อะไรอย่างงี้ก็คุยแบบปกติ
แล้วเขาได้พูดไหมว่า ฉันส่งนะ มีไหม มีไหม
พูดค่ะพูดเขาก็โทรมาบอกเออแบบทำอะไรอยู่แบบคิดถึงอะไรหนูก็แบบอ่ะนี่มึงอะไรยังไงเนี่ยอะไรประมาณนี้
เออเขาบอกว่าหายไปหนึ่งอาทิตย์แหละเขานึกว่าหลุดแล้วนึกว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
จบแล้วจบแล้ว
เออแล้วก็
ไอ้ยี่นี่ไปแดกตัวอื่นแล้วแน่ๆอะไรอย่างงี้
<laughs> แต่ก็เป็นเขาที่แบบว่าคนนี้แหละเราใจใส่คนนี้ตลอดนั่งดูรูปนั่งดูอะไรใจสั่น
คืออันเนี้ยมันอันนี้ต้องบอกกับเพื่อนๆที่ดูอยู่เลยนะคือลองเอาไปเปรียบเทียบกับชีวิตตัวเองนะคือใครที่แบบมันทัดใจเราแล้วคือเรารักเขาเรารู้สึกดีกับเขาเนี่ยคือมันคะนึงหาอยู่ตลอดเวลา
ใช่
มันจะนึกถึงมันจะอะไรก็เขามันจะ
ใช่ ใจเหี้ยนกระหือรือ
ไอ้ใช้คำไทยไม่เป็นก็อยากจะใช้ หลังจากนั้นคุณมานั่งคุยกันแบบสัมภาษณ์งานเลยในการที่จะเป็นแฟนกันจริงหรือไม่ครับ
จริงครับผมเป็นกับทุกคนนะใครที่เป็นแฟนผมที่เคยเป็นมาผมจะสัมภาษณ์นัดเจอกันแล้วก็เจอสองคนแล้วก็คุยกันว่าอะไรชอบบ้างอันนี้ชอบไหมอันนี้ไม่ชอบเหรอจะได้ปรับกันไหมอันนี้ปรับได้ไหมปรับไม่ได้แล้วจะแก้ไขยังไงผมจะให้จบภายในวันนั้นเลยเรื่องที่เราไม่ชอบกันเพราะว่าผมมาส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่ไม่ตรวจมือถือ
เออ เออ
ไม่รู้แฟนเก่าคือใครทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าแฟนเก่าคือใคร
ไม่อยากรู้ด้วย
ไม่อยากรู้
เพราะเป็นชีวิตของเขาเรื่องของเขา
ใช่เรามาเริ่มกันใหม่เราต้องเริ่มต้นกันใหม่เลย
วันนั้นเขาคุยอะไรกับเราบ้างวันที่แบบมานั่งสัมภาษณ์การเป็นแฟนกันอะ
ก็นั่นแหละค่ะเหมือนที่พี่อาบอกเมื่อกี้คือถามทุกอย่างเลยชอบอะไรไม่ชอบอะไรนิสัยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะและที่หนูตกลงเขาเพราะหนูรู้สึกว่าคำถามพวกนี้มันเป็นอะไรที่แบบชัดเจนดีแล้วหนูก็ไม่เคยเจอ
อืม และเรามีคำถามอะไรที่ถามเขาไหมเราถามอะไรเขาบ้างเพราะเขาถามเราเยอะมาก
จำไม่ได้อะ
หลักๆคร่าวๆคืออะไร
ก็มีแบบทำไมต้องหนูด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเออใช่ใช่มีถามว่าทำไมต้อง
เออ
เหรอ
เป็นหนู
เออแล้วเราได้คำตอบว่าอะไร
เขาบอกว่าหนูไม่เหมือนคนอื่น
นี่
ดูสวยไปเลย <laughs> แล้วก็เรื่องการทำงานเรื่องการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูเป็นคนที่เรียนไม่จบแต่ว่าหนูเป็นคนแบบทำงานมาตั้งแต่แบบอายุสิบแปดสิบเก้าอะไรเงี้ยเขาก็เลยใช่เขาบอก
ชอบคนขยัน
โอ้โหเหมือนเอากระจกมาตั้ง
เขาชอบหนูตรงนั้น
เป็นคนชอบขยันเหมือนกัน
ผมว่าเป็นคนที่ชอบคนอายุน้ อยกว่าแต่มีความเป็นผู้ใหญ่
โอ้ย
ใช่ไหม
ไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
เพราะว่าจะได้สเปค
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะกูเป็นสายนิบาตหรือเปล่า
มึงเป็นอย่างนี้มึงเป็นตัวดูตัวเอง
ใช่พี่แป้ง
มึงเป็นอย่างนี้
สเปค
สเปคของคุณที่คนรู้จักกันเนี่ยเป็นยังไงเอาที่แท้จริงเอาเนื้อเนื้อแท้ของคุณเลยเป็นยังไง
อ่ะลองลองนะ คือจริงๆจริงๆแล้ว ผมแบบ
แล้วไงลิ้นลิ้นใหญ่เลย
คือจริงๆแล้วอ่ะ
โอ้โหติดอ่างจัดเลย
ติดอ่างออ่าง
เออมาที่
คำถามต่อไปคุณจำได้หรือไม่ว่าประโยคที่คุณเนี่ยเป็นประโยคสำคัญในการขอเขาเป็นแฟนเนี่ยคือประโยคอะไร
มันก็ไม่มีอะไรนะมันก็เป็นแฟนกันไหมอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ประโยคสำคัญที่ขอเป็นแฟนนั่นก็คือพี่ปล่อยหนูไปไม่ได้
โอ้โห
ไอ้สัสเอ้ยเหมือนหนังอะหลอกที่ไหน
ไม่ไอ้คำพวกนี้จะออกมาได้ผมต้องเมากึ่มๆอ่ะ
มันต้องกั่นออกมาจากแบบเง่าหัวใจนะ
เออ แต่จริงแล้วเสียงก็ไม่ได้หลอกขนาดนั้นก็พูดเสียงอย่างนี้แหละเฮ้ยปล่อยไว้ไม่ได้ว่ะอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมทำไมคำนั้นมันถึงหลุดออกมาจากปากที่
ก็มันตรงกับใจเราทุกๆอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบทรงแบบเนี้ยหน้าแบบนี้นิสัยแบบเนี้ย
อืม แล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้แหละเป็นคนที่แบบปล่อยไปไม่ได้
ใช่พี่อ้อน
เฮ้ยถามจริงๆนะดูแบบรักกันพี่ขาดหนูไม่ได้จริงคบกันปีหนึ่งมึงไล่เขาออกจากบ้านทำไมวะ มึงไล่เขาทำไม
เหตุการณ์มันมันมันเริ่มมาจากตอนที่ผมปิ๊งเขาอะไรชอบเขาอะไรน่ารักสเปคเราทำงานเก่งอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาอยู่กับเราแล้วอ่ะเป็นช่วงที่เขาออกจากงานเก่าพอดีแล้วก็เหมือนว่าเขาอยากจะดูแลผมอะผมเป็นคนทำงานหนักใช่ไหมแต่มันเริ่มไม่ใช่ตัวตนเขาอ่ะมันเริ่มเป็นแบบว่าเฮ้ยเขาต้องมาดูแลผมแล้วเขาก็ไม่ทำงานอะไรเงี้ยผมเป็นคนชอบคนทำงานชอบขยันอะไรเงี้ยก็คุยเขาตรงๆเฮ้ยคุณคุณไม่เหมือนเดิมคุณเปลี่ยนไปนะแต่ที่พี่พูดอย่างเงี้ยจริงๆก็คืออยากให้เขารู้สึกด้วยด้วยตัวเองอะว่าเขาคือใครเขาทำอะไรเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้มาอยู่กับผมแล้วก็เหมือนไม่ไม่ใช่ของผมอะนึกออกไหมอยากให้เขาทำงานด้วยอยากให้เขานึกออกว่าเขาเคยเป็นอะไรมาเขาเคยขยันเขาเคยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกคุณลองออกไปค้นหาตัวเองดูลองแยกทางกันดูแต่ว่าเราไม่เลิกกันนะต่างคนต่างอยู่ไปก่อนแล้วคุณก็ไปคิดให้ออกว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณควรทำอะไรควรทำงานยังไงควรเลือกชีวิตตัวเองแบบไหนไม่ต้องมารอผมอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อืม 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 เออ อืม อืมคือในในหัวนะภาพที่กูเห็นเลยนะคือเฟิร์นออกไป ไม่ใช่คือคุยกันดีๆแล้วตอนนั้นเราเราออกไปไหม
ใช่
ออกค่ะ
ไปไหนอะ
ไปอยู่กับเพื่อนที่คอนโด อยู่คอนโดเพื่อน
อืม
นานไหม
ประมาณสองสองสามเดือน
สองสามเดือนและจังหวะตอนที่เขามาคุยกับเราอะเฟิร์นตรงเนี้ยเรารู้สึกอะไรเรารู้สึกไหมว่าเออกูเปลี่ยนไปจริงๆ
ใช่ หนูรู้สึกแบบนั้นหนูก็เลยโอเคออกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ณตอนนั้นคือเราก็เห็นภาพเดียวกันใช่ไหมอธิบายให้ฟังหน่อยว่าณตอนนั้นน่ะคือเราเปลี่ยนไปยังไงบ้างอะ
ใช่ หนูรู้สึกว่าแบบคืออยู่กับเขาในช่วงนั้นเหมือนแบบหนูเป็นแม่บ้านจริงๆอะค่ะคือทำแค่ของในบ้านแล้วหนูก็เบื่อเหมือนกันบางทีแบบมันไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้ทำอะไรอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออสิ่งที่พี่อาร์มพูดมันจริงมันถูกว่าแบบเอ้ยนี่มันไม่ใช่ไม่ใช่หนูนี่หว่าอะไรเงี้ย
อืม เออ แต่เหมือนเหมือนเราไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะนั่นแหละหนูก็เลยยอมออกมา
และตอนนั้นสองเดือนเราทำอะไรอ่ะเพื่อที่จะแบบพิสูจน์ตัวเองอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเราทำอะไร
ตอนนั้นมันก็โควิดด้วยอะไรด้วยหนูรู้สึกว่ามันทำอะไรไม่ได้นอกจากการขายของออนไลน์ใช่หนูก็เริ่มขายของออนไลน์แล้วก็เริ่มอยากทำแบรนด์ของตัวเองอะไรเงี้ยหนูก็โอเคพอพอได้ออกมาปุ๊บมันก็มีเวลาอยู่กับตัวเองจริงๆหนูรู้สึกว่าโอเคหนูได้หาหนูได้นู่นไม่ได้โฟกัสเขามากแบบคือถามคำตอบคำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม เออ
อืม
ก็คือแบบ
อืม
ใช่
ไม่ไม่ได้อะไรกับเขามาก
เขาเริ่มห่างไปแล้วไอ้เหี้ยเกือบแล้วกูไอ้สัตว์
อืม เอ้ยใจใจวิวไหม
เกือบหลุดแล้ว
เอ้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเขาเริ่มขายของเฮ้ยทำสบู่เว้ยเราก็ดูเขาตลอดนะว่าเฮ้ยเออ
ใช่
เออ
ดีว่ะเริ่มดีแล้วแล้ว
เออเออ
ใช่ดีจนแบบหนูไม่ได้แทบจะไม่สนใจเขาเลยตอนนั้น
คือไม่ต้องกลับมาก็ได้อ่ะ
ใช่
เออไม่ต้องไม่ต้องมีก็ได้
เกือบแล้วอ่ะมึง
พูดอย่างนั้นด้วย
เหรอ
ใช่ค่ะ
บางทีหนูไม่ต้องมีพี่ก็ได้มั้งอ่ะชิบหายแล้วกู
อุ้ย จริงเหรอทำไมอ่ะ
เหี้ยเออ
ใช่มัน
จังหวะตอนที่แบบเราห่างกันนะ
มันเหมือนหนูกลับไปลูปเดิมเพราะว่าก่อนหน้าที่หนูจะคบพี่อาร์มหนูก็โสดมาตลอดนะคะพี่แปนแบบใช้ชีวิตคนเดียวทำงานอะไรเงี้ยมาตลอดหนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าหนูกลับไปอยู่ในลูปนั้นมันก็ตอนที่โอเคกูไม่ต้องมีแฟนก็ได้นี่หว่าอะไรประมาณ
อืม เอออันนี้นับถือนะที่ที่อาร์มคือกับเฟิร์นคือคุยกันแบบชัดเจนแบบตรงๆอ่ะบางคนไม่กล้าพูดจริงๆนะเรื่องนี้คือบางคนแบบว่าอ้าวก็กูอยู่กับมึงอ่ะมึงก็ต้องดูแลกูสิอะไรอย่าง
ใช่
ใช่
เงี้ยแต่ว่าเอ้ยบางบางบางคนมันก็ไม่ใช่บางคนที่แบบเฮ้ยถนัดแบบอยากให้ช่วยกันหาช่วยกันเก็บกันมากกว่าหลังจากนั้นสามเดือนผ่านไปสุดท้ายคุณนั่นแหละคนที่ไล่เขาออกจากบ้านไปคุณนั่นแหละร้องไห้ ร้องไห้ให้เขาเนี่ยกลับมาอยู่ด้วยกันจริงหรือไม่ครับ
จริงส่วนหนึ่ง
เอาอีกแล้ว
หนึ่งเลยก็อย่างที่บอกไปผมไม่ไล่ให้ไปเขาพิสูจน์ตัวเองผมก็ตามดูชีวิตเขามาโดยตลอดแล้วก็เห็นแล้วว่าเริ่มได้แล้วเริ่มกลับมาเป็นผู้ใหญ่เหมือนเดิมแล้วกลับมาเป็นแบบว่าคนหาเงินเหมือนเดิมแล้ว
เออ แต่เกือบจะไปแล้ว
เกือบจะไปแล้ว
เออ
ดูเขาไลฟ์สดกับเพื่อนสนุกสนานกูกูอยู่บ้าน
อุ้ยเหงา คือภาพเปลี่ยนอะคือภาพเปลี่ยนแต่ก่อนคืออาร์มคือออกไปข้างนอกสนุกสนานกับเพื่อนแล้วเฟิร์นก็อยู่บ้านหงอยๆ
เออ
ใช่
แต่นี่คือไอ้นี่อยู่บ้านหงอยๆแต่ข้างนอกเขาแบบโอ้โห
เออ
ใช่
สนุกสนานมาก
ใช่ก็ดีใจกับเขาไงที่เขาแบบว่าเริ่มสนุกแล้วเพราะอยู่ผมเขาหงอยเขาอยู่บ้านไง
เออ
มีมีเพื่อนมีอะไรก็
แต่ตั้งสติทัน
ใช่บึ่งไปเลยปุ๊บอยู่หน้าอยู่หน้าคอนโดแล้ว
อุ้ย
เห็นเลยเก็บของเลยลงมาเลย
ไม่ต้องบอกด้วย
<laughs> ได้เก็บของมานั้นเลยก็ดูผมพูดไปว่าเก็บของแล้วก็ลงมาเลยก็ดูเขาว่าถ้าเกิดเขาบอกว่าไม่แล้วอะนั่นคือนั่นคือนั่นคือจบแล้ว
ใจหายเหมือนกันนะ
แต่เขาก็เก็ตในสิ่งที่ผมบอกเขาตั้งแต่ต้นนะว่าเราตกลงกันแบบนี้นะพอคุณเก่งแล้วนะเรากลับมาอยู่ด้วยกันแล้วมันจะมีความสุขมากกว่าเดิมถ้าเราผ่านจุดนี้กันไปได้แล้วอ่ะเขาก็ลงมาแบกมาเลย
อืม อืม บ้าน เอ เอฟ มาเลยอ่ะลากกระเป๋ามาเลยอ่ะ
เออตึกมาเลยขนของโบ๊ะบะโบ๊ะบะคืนไปเงียบก่อนแต่รถเงียบก่อนสามเดือนน่ะไม่ได้เจอกันน่ะ
เออ ไอ้สัตว์เสียวอ่ะ เสียวอ่ะ
เออเงียบ
แล้วกระหน่ำในรถเลยไหม
ไม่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  ยังเก๊กๆกันอยู่
ไม่กระหน่ำคุยกันเลยไหม
เออคุยขับรถขับรถกลับปุ๊บน้ำตาผมไหล
หรอตรงของมึงอะนะ
ใช่
หรอทำไมอ่ะ
ดีใจไงหนึ่งเลยดีใจที่ธรรมะทำให้เขาเป็นแบบนี้ได้เขาเก่งได้เขาแบบไม่ต้องพึ่งพาใครอ่ะแล้วสุดท้ายมันก็ส่งผลทางอย่างที่ผมคิดเอาไว้มันก็ดีใจก็เลยบอกเขาว่าเออพี่คิดถึงคุณนะคิดถึงนะดีดีใจนะที่ที่เป็นแบบนี้ได้แต่เขาว่าเก่งในสิ่งที่เขาทำมากในการขายของอะไรอย่างเงี้ยสบงสบู่ที่เขาเขาทำอยู่
อืม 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 เขา ก็ดูมีความสุขในเวของเขาที่เขาทำ
ใช่
สบู่แบรนด์นี้ยังทำอยู่ไหม
ทำอยู่ค่ะ
ชื่อแบรนด์ว่าอะไรนะ
Little Shorty ค่ะ
Little Shorty เป็นส่บู่เกี่ยวกับอะไร
ใช เป็นสบู่สครับค่ะ เกี่ยวกับขัดผิวผัดเซลล์ผิว
ผู้ชายใช้ได้ไหม
ได้หมดเลยค่ะ
ใช้ตรงไหนได้บ้าง
ใช้ได้ทั้งตัวและยันเท้าเลย
ทั้งตัว
เหรอทุก
ใช่
ผมมาใช้
ส่วนเลยเหรอ
มันเป็นกลิ่นกาแฟพี่
ใช่
เหรอ
กาแฟหึงห้องเลยแบบ
สบู่สครับกาแฟ ใช่
สด
แบรนด์นี้ฝากไว้ด้วยนะเดี๋ยวพี่ขึ้นให้เลย
อ่าขอบคุณครับ
ได้ค่ะฝากไว้ด้วย
ไปติดตามกันได้ไปอุดหนุนกันได้นะ
ขอบคุณค่
อ่าครับ
อ่าหลังจากนั้นทุกอย่างเข้าที่ตามลูปที่เราคิดเอาไว้ว่าเฮ้ยแฟนเราคนนี้เก่งละพึ่งพาได้อยู่กันได้ย้อนถามนิดนึงนะ
ะ
อืม
ไอ้ระหว่างนั้นนะเรามีท้อไหมเฮ้ยทำไมกูจะต้องมาเริ่มต้นใหม่
มีค่ะมีแน่นอน
กับตัวเองอีกวะอะไรเงี้ย
ใช่ เนี่ยจะร้องไห้ไง
เราเรา
ช่วงแรกๆเขาเขาโพสต์ตลอดเลยว่าเหมือนกับเขาแบบยังตะขิดตะขวงใจอยู่ว่าทำไมพี่อาร์มทำแบบนี้ทำไมถึงไม่เคยเจอไงไม่เคยเจอว่าผมอะพูดจาแบบนี้แล้วก็ให้ออกให้ออกไปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยผมก็
อืม
ไม่
หวังหวังไว้ลึกๆว่าเขาจะรู้สึก
ไม่เคยเจอผู้ชายที่แบบว่าปฏิบัติกับเราแบบนี้ต้องให้เรามาแบบมาอดทนอะไรวะเนี่ย
อืม
ใช่ ก็แบบงงๆอะค่ะว่าแบบอะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ย
คือณตอนนั้นนะคือเราก็รู้สึกว่าไอ้เหี้ยทำไมมึงมึงทำกับกูอย่างนี้มันก็มีความรู้สึกเหมือนกันใช่ไหม
มีมีค่ะ
แต่แล้วแล้วเราผ่านตรงนั้นมาได้ยังไงวะคือเราคิดอะไรอยู่
เพราะหนูรู้สึกว่ามันไม่ได้มีผลเสียอะไรกับงานที่หนูทำแบบนั้นนะคะ ออกมามาทำในส่วนของหนู หนูก็ได้ของหนูเอง หนูก็มีความสุขของหนูเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ได้ข่าวมาว่าช่วงเนี้ยเฟิร์นเป็นคนที่แบบว่าเซนซิทีฟมากเพราะอะไร
ใช่
หนูไม่รู้เหมือนกัน
แต่ก่อนเป็นแบบนี้ไหม
ไม่เป็นเลย เมื่อก่อนร้องไห้ยากมาก
แล้วจุดเริ่มต้นมันมาจากอะไร
น่าจะเกิดจากการที่เคยปัญหากับพี่อาร์มแบบเคยทะเลาะกันอะไรเงี้ยแบบมีเรื่องผิดใจกัน แล้วหนูเป็นคนที่ไม่พูด แล้วพี่อาร์มเป็นคนเค้น เค้นแล้วมันเหมือนแบบมันอยู่ในเนี้ยของหนูอะ
มันอึดอัดมันกดดัน
ใช่พอพี่อาร์มเค้นปุ๊บพอหนูได้พูดออกมา มันก็เหมือนหนูได้ปล่อยออกมาแล้วมันก็ร้อง
ปลดล็อกอะผมเป็นคนที่ชอบปลดล็อกเว้ยแบบว่าเขาเป็นคนเงียบแล้วผมเป็นคนที่อยากได้เหตุผลอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมีเหตุผลให้กันอะไรอย่างเงี้ยผมก็พูดแต่ก็ไม่ได้ว่าพูดออกมาออกมาบอกมาอะไรเงี้ยแต่บอกว่าเฮ้ยถ้าคุณถ้าเกิดไม่บอกกันไม่คุยกันมันก็จะ
ประมาณนั้น อืม
อนาคตไม่รู้จะเป็นยังไงนะเว้ยต้องรีบบอกตอนนี้ให้มันจบตอนนี้เลยถ้าเกิดเรารักกันไม่ได้อนาคตเราก็ได้จบจบตรงนี้เลยมันเสียเวลาด้วยใช่
เออด้วยเหตุผล
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยมันจบกันแบบว่ามีเรื่องในใจมันก็จะเสียเสียเวลาเราด้วยนึกออกไหมแล้วก็พูดออกมาเหอะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันก็ปล่อยโฮงมาเลย
ใช่ แล้ว
ใช่
แล้ว
ก็เป็นมาตลอดเลย
ผมก็นั่งนั่งดูเขาระบายมาก็การระบายทำให้นี่แหละมันเขาเก็บเอาไว้นานทุกเรื่องอ่ะ
<laughs>
พอได้ระบายแล้วมันน้ำตามันออกมาด้วยมันเอ่อไปหมดอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
บางอย่างมันไม่รู้จะทำยังไงแต่ว่ามันได้ปลดปล่อยมาสักทางหนึ่งมันก็รู้สึกดีกว่า
ใช่ ใช่ ใช่
ตั้งแต่รู้จักกันมาคบกันมาเนี่ยเคยมีเรื่องที่แบบทะเลาะกันแบบนี่คือใหญ่ที่สุดในชีวิตณตอนที่คบกันเนี่ยมันคือเรื่องอะไร
มันจะใหญ่หรือเล็กกับผมผมไม่รู้ไงผมแก้ปัญหาด้วยการคุยและก็เจรจากันอ่ะมันก็จะจบไปเดี๋ยวนั้นเลยอ่ะสมมติเกิดเรื่องนี้มาปกติเดินมาลงมากินอะไรดีอะไรเงี้ยวันนี้มาลงเดินผ่านไปเลย
ใช่ใช่
ตึงเลย
ไม่ใช่ละ
แปลกแล้ว
เรารู้แล้วอ่ะก็แบบเป็นไร
เออ
พูดบอกหน่อยเป็นไรเป็นชั่วโมงอ่ะกว่าจะบอกสุดท้ายคือผมกดหัวใจให้สาว เต้งเต้ง
ก็เป็นคนแบบนี้
กดหัวใจใครๆก็ทำได้เขาจะมีปุ่มให้กดทำไมล่ะ
ถูกไหมล่ะ ไม่งั้นจะมีปุ่มทำไมอ่ะ
เออแค่กดเฉยๆ
เอออันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะในการที่แบบว่าเฮ้ยเจอปัญหาเสร็จปุ๊บแล้วเคลียร์กันเลย
ใช่ค่ะ
บางคนเก็บสะสมเรื่อยๆเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องอะไรสักพักบูมไอ้เหี้ยไปโกโก้คันไปเลย
อืม
นั่นแหละระเบิดไง
อย่าว่าแต่เฟิร์นเลยอาร์มก็เป็นคนที่แบบ sensitive เรื่องครอบครัวที่สำคัญคือเรื่องแม่
ใช่ ก็เนี่ยอยู่เขาอยู่เขาตลอดเวลาเนี่ยหรอไหมแม่พ่ออะไรเงี้ยผมจะห้อยตลอดแล้ววันหนึ่งแม่ก็เสียพ่อก็เสียพ่อเสียตอนประมาณปสองแต่แม่มาเสียตอนกำลังจะเข้ามหาลัยปีหนึ่ง
แล้วอยู่กับใครอ่ะ
แม่เรา อยู่คนเดียวพี่
มีคุณยายคุณย่า
มีมีป้ามีย่าอยู่แต่ว่าเขาก็อยู่ของเขาห่างๆอยู่ลาด
และเราก็เลี้ยงชีพด้วยตัวเองมาตลอดเลยเหรอเฮ้ยเก่งมากเออ
อืม ใช่ เออ เด็กปั๊มก่อสร้างดรีมเวิลด์เนี่ยทำบ่อยสุดผมมาทำงานที่นี่แล้วก็ส่งตัวเองเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็ผมมีความฝันที่มันยิ่งใหญ่มากๆอ่ะก็เลยต้องทำเลยต้องเลิกที่จะเรียนแต่ว่าเลิกเรียนมาปุ๊บมันก็ตรง
อืม
concept เราอยากเป็นเบื้องหลังกองถ่ายอยากเป็นอะไรเงี้ยเราก็ทำมาจนวันหนึ่งเราทำสำเร็จแล้วเราก็มองลูกเขาตลอดเราก็จับดูตลอดว่าเออกูจะไปโชว์ใครดีวะเนี่ยนึกออกไหมเราทำมาแล้วบ้านก็ได้แล้วรถก็มีแล้วแฟนก็มีแม่งชีวิตแม่งโคตรดีเลยแต่ในใจเรามันแบบว่าเออทำทำไปเพื่อใครทำทำให้ใครอะไรอย่างเงี้ย
ได้ข่าวว่าร้องไห้เพราะดูคลิปที่
ที่ซื้อบ้าน
ที่ผมซื้อบ้าน
ใช่ใช่
แล้วก็เห็นพ่อกับแม่มาดูบ้าน
ถามเฟิร์นเนี่ยนั่งดูอย่างเงี้ยผมก็
ใช่ ใช่พี่อาร์มร้องไห้เลยใช่
จริงเหรอ
<laughs> เราอยากไงพี่อยากเป็นเหมือนพี่อะอยากแบบ
ต่อหน้าหนูเลย
อยากมีคนที่มองเห็นความสำเร็จของเราในวันนี้
ใช่อยากใช่อยากเอาไปโชว์เขาว่าเอ้ยนี่ร้านนี่บ้านแล้วนะแต่ผมก็มีทุกอย่างแล้วแต่ไม่เคยโชว์ใครไม่พ่อแม่ไม่เคยเห็นนะเป็นสิ่งที่เราเสียใจมากเพราะว่าก่อนที่แม่เสียผมก็ดื้อไงเป็นเด็กดื้อมาอะไรเงี้ยเห็นแม่เห็นแต่มุมที่เราดื้อพอแม่เสียปุ๊บเราก็พลิกตัวเองใหม่เลยเราก็ทำมาจนเราสำเร็จแล้วเราก็เขาจะเห็นไหมว่าอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่นะคนที่แบบดูข้างนอกแข็งกร้าวไม่ได้สนใจใครแต่จริงๆมันจะมีมุมเล็กๆที่แบบซ่อนอยู่บางทีแบบว่า
ใช่ ใช่
ใช่
sensitive กว่าคนที่แบบดูบอบบางมากจริงๆนะเลยต้องมีอะไรแบบนี้ที่พรางความอ่อนโยนอ่อนไหวข้างในได้ข่าวมาว่าคุณสองคนเนี่ยมี plan ในการที่จะมีลูกด้วยกันจริงไหม
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนผมเชื่อเรื่องกูเนี่ยอาถรรพ์สองปีไม่รู้เป็นหาอะไรคบใครแม่งสองปีเลิกสองปีเลิกสองปีเลิกก็เลยบอกเขาว่าถ้าเกิดคู่เราเกินสองปีนะวางแผนอนาคตเลยและเนี่ยยี่สิบสองมีนาเนี่ยวันครบรอบสองปี
อืม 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 เหรอ
ถ้าผ่านจุดนี้ไม่ได้ก็คือว่าผมก็จะวางแผนชีวิตแล้ว
คิดเลยว่าจะมีลูกสักกี่คนดิ
สองสองคน
ผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง
yes
อ่ะไหนๆแล้วนะพอครบสองปีก็จะวางแผนในเรื่องของครอบครัวฉะนั้นครับมันต้องมีตัวช่วยในการที่จะทำให้ครอบครัวของคุณเนี่ยปฏิสัมพันธ์ให้มากขึ้นอ่ามีของมามอบให้
จริงเหรอ
นี่ นี่เพื่อแบบว่าเอ้ยกันโควิดอันนี้มอบให
ขอบคุณครับขอบคุณ
้
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
นะ
โอเคค่ะ
ยังไม่พอเอาไปเปลี่ยน
เฮ้ย โอ้ยเปลี่ยนสีด้วย
อุ๊ยชอบสีนี้
เออยังไม่หมด
อ้าวมีอีก
มันต้องมีตัวช่วยนี่เลย
โอ้โห
นี
เอ๊ะ
อะไร
่
อะไรอ่ะ
ครับเนี่ย
เป็นยาชูกำลัง
อ๋อ
อันนี้ไว้ทาแบบสเปรย์
โอ้ยโอ้ยซื้อ
อันนี้เป็นน้ำมันจิ้งเหลน
โอ้โห
เห็นไหม
อ๋อ
ฟิตปึงปัง
อ๋อ
เอออันนี้ยาเม็ดผีบอกว่านารีสิ้นลมนี่
เอาให้ตายกันไปข้างนึงเลย
ไอ้ตายให้ตายมอบให้หมดเลย
กูเหมือนขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
กูเหมือนคนแก่ไงไม่รู้
มันเพิ่มอรรถรสได้เออบางทีมันเพิ่มอรรถรส
เออโอเคโอเค เออ
สุดท้ายแล้วมีอะไรอยากจะฝากบอกถึงกันและกันไหม
อืม เออ
อาร์มก่อน
แล้วจริงๆก็บอกอยู่ทุกๆวันนั่นแหละเพราะว่าพอเขาเริ่มทำของตัวเองแล้วมันเริ่มสนุกกับงานที่เขาทำอยู่ขายสบู่ขายอะไรสนุกเกินไปในบางทีเขาจะทำทุกอย่างคนเดียวหมดเพราะว่าตัวผมเองก็เคยผ่านมาว่าจะจับทุกอย่างไว้คนเดียวทำอยู่คนเดียวอ่ะมันไม่ได้ไปจ้างเขาก็ได้อันไหนที่มันเหนื่อยมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็รักษาสุขภาพสำคัญที่สุดวันดีคืนดีเราสำเร็จมีเงินมีทองถ้าร่างกายเราไม่ดีเราก็ต้องเอาเงินไปให้หมอเราเอาเงินเก็บไว้เที่ยวของเราดีกว่าเพราะนั้นก็พักผ่อนเยอะๆนะ
อืมใช่ อืม ค่ะ
อ่า
โอเคนะ
เหมือนกัน <laughs> ห่วงพี่อาร์มเรื่องสุขภาพเหมือนกันค่ะพี่อาร์มแบบเครียดเกินไปอะไรเงี้ยก็มีให้ได้เห็นมุมที่เขาเหนื่อยอะไรเงี้ยก็เป็นห่วงก็นั่นแหละพากันนอนไวๆเนาะ
อวยพรนะขอให้แบบว่าประสบความสำเร็จทั้งคู่เลยนะของอาร์มรู้อยู่แล้วเรารู้กันดีอยู่แล้วแต่น้องเฟิร์นที่กำลังจะเริ่มต้นหรือว่าจะอะไรที่จะทำด้วยร่วมกันก็ขอให้มีความสุขประสบความสำเร็จนะครับผมเป็นกำลังใจให้แล้วก็เชื่อว่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพื่อนๆที่ดูอยู่ที่เป็น เอฟ ซี สุดปอกให้กำลังใจอยู่แล้วอ่ะสุดท้ายกิมมิคของรายการเป็นรายการคู่
อ่ะ อ่ะอ่ะ
ต้องมอบรูป
โอ้ยมีรูปอีกแล้ว
อ่ะ นี่
รูปเต็มบ้านไปหมดแล้วเนี่ย
ปรบมือ
เย้ กูเอาไปเพื่อ
ก็เมื่อกี้บอกว่าเอ้ยรูปคู่มีเต็มบ้านหมดแล้วเนี่ยที่บ้านมึงอ่ะมีรูปกูหรือเปล่าล่ะ
แล้วกูจะมีเพื่ออะไรเนี่ย
ก็จะได้รู้ไงมารายการนี้แล้ว
อ่าโอเคโอเค เออเดี๋ยวกูแบกกลับบ้านแล้วกัน
เออ เป็นแขกรับเชิญที่แบบไม่เต็มใจในการรับของจาก
ว่ากูก็ไม่เคยเห็นพิธีกรที่ให้รูปตัวเอง
แล้วมันมีสักกี่ครั้งที่จะมีคนอื่นเอารูปตัวเองมาให้ที่บ้าน
เออว่ะ
เอออ้ามอบให
เอาขอบคุณครับขอบคุณค้รับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
นี่นะฮะ
โอเคโอ
ะ
ครับผมไอ้ยังไม่รู้หรอกว่าเขาอยากได้หรือเปล่าเป็นที่ระลึกนะฮะ
เคโอเค ไปออกทีวีป่ะเนี่ยเต็มข้างๆดิ
อะไรร่วงอ่ะ
เขาจะได้เห็นด้วยไง
อะไรร่วงใส่อ่ะ
ตั้งใจซะด้วย บรรจง
เฮ้ยบรรจงเขาเล่าข่าว เออบรรจงชงข่าววันนี้สนุกสนานมากนะครับขอบคุณนะครับอาร์มโอฮาน่าแล้วก็น้องเฟิ
ครับผม ครับ
ร์น
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับผมอย่าลืมครับฝากช่องทางหน่อยครับติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมก็เจอกันได้นะครับผมผมก็มีโอฮาน่าเป็นช่องหลักนะครับผมก็ เอ โอ Story เป็นช่องส่วนตัวของพวกเรานะครับผม
ใช
ฝากติดตามด้วยชีวิตส่วนตัวของพวกเรา
่ค่ะ
ไอ จี Story ก็ติดตามได้ด้วยนะครับผม
มีขึ้นได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเควันนี้ลาไปก่อนครับใครชอบคลิปแบบนี้อยากให้คู่หน้านะครับเป็นใครมานั่งสัมภาษณ์คอมเมนต์มาใต้คลิปกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับกับ The Cupid ผมลิขิตร
ครัับเย้
ก